ไปดูครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นทางเดินมันนะครับผม ทางเดินเข้าไปในปุ่นนะครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง เข้าไปทางนี้นะ นี่ครับผม นี่ ทางเดินเลื่อมๆเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวเก่งจะวางกับดักของเราไว้ตรงนี้หนึ่งตัว ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับผมทดลองเหยื่อของเรานะครับ เหยื่ออ่า นี่ครับ ไอ้ข้าวโพดกับนี่นะครับสบู่นะครับท่านผู้ชม วันนี้เก่งจะใส่แค่สามคู่หกตัวนะครับท่านผู้ชม อีกตัวหนึ่งจะเป็นไอ้สบู่นะครับแถมตัวหนึ่งจะเป็น ไอ้ข้าวโพดนะครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเก่งขออนุญาตวางก่อนนะครับผมนี่ครับ เพียวนิดหน่อยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตวางก่อนนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เหยื่อตัวแรกที่เก่งจะวางนะครับนั่นก็คือ ข้าวโพดนะครับผม เกลี่ยนิดนึงนะครับ ข้าวโพดเก่งจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งไอ้เก่งจะวางเป็น สบู่นะครับท่านผู้ชม เราจะมาลองดูฮะว่าหนูภาคเหนือนั้น มักสบู่กันนะครับผมเพราะว่าเห็นตั้งอีสานตั้งอย่างเปิ้นใส่กันเปิ้นใส่สบู่นะครับ แต่เก่งกับทดลองให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะฮะว่ามันจะมักก่อนนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามันจะกินก่อนนะฮะโอเคครับผม แต่เก่งขออนุญาต ใส่กับสบู่กันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม เห็นไหมนะครับก็จะเป็นสบู่นะครับผม ได้เก่งจะค่อยๆกดเข้าไปนะครับเพราะว่าถ้ากดแรงแล้วสบู่มันจะหักครับท่านผู้ชมนี่สบู่ฮะนี่นะครับผม โอเคครับ เราจะวางข้างๆกันเลยนะครับผม เรามาพิสูจน์กันฮะว่าหมายนี้นั้น ไอ้สบู่ครับ ข้าวโพดนั้นหนูจะกินอย่างนะครับผม โอเคครับ โอเคขอวางข้างๆกันนะ โอเคครับท่านผู้ชม วางข้างๆกันนี้เลยนะครับ นี่ นะครับผมเดี๋ยวเก่งขออนุญาตซ่อให้อย่างกบๆไว้ก่อนนะครับผม จะไปหมายต่อไปเลยนะครับ ครับท่านผู้ชม เราจะใส่กันแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นข้าวโพดนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น อ่า สบู่นะครับ ข้าวโพดของเรานะเดี๋ยวเก่งจะฉีด น้ำยา ปรับผ้านุ่ม สูตรน้ำหอมของเรานิดนึงนะครับ นี่ครับผม เนี่ยครับดาวนี่สีฟ้าครับง่ายๆครับผมท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมเอาไว้กัน เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับผมตอนที่ไอ้เก่งมายามนะครับผมว่า มันพอจะมีตัวให้เราได้หิ้วหางแล้วเหยื่อของเราทั้งสองชนิดนี้มันจะเลือกกินอันไหนนะครับท่านผู้ชมโอเคครับท่านผู้ชมไปครับผมปึ๊บเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเช้าครับผม เก่งปลาท่านผู้ชมมา ยามกับดักหนูเขานะครับผมจำนวน สามคู่หกตัวนะครับผมที่ไอ้เก่งทดลองเหยื่อไว้นะครับ เราจะมาชมด้วยกันฮะว่า มันพอจะหมานไหมครับผมมาชมหลังแรกกันเลยนะครับ โอ้โห <laughs> โดนแล้วท่านผู้ชมเจออีกแล้วนี่ท้องขาวอีกแล้วท่านผู้ชมสรุปคือ เหยื่อที่มันกินนั่นก็คือ อ่า นี่นะครับผมเหยื่อข้าวโพดนะครับท่านผู้ชม นี่ เหยื่อข้าวโพดนะครับที่มันกินนะครับผมเดี๋ยวเก่งขออนุญาตแก้ก่อนนะครับท่านผู้ชม แก้ก่อน อันนี้มันไม่แตะเลยครับท่านผู้ชมนี่ หนูภาคเหนือหนูเชียงใหม่ บอกกินนะครับผม บอกกินสบู่นะครับตึ๊บ โอเค เดี๋ยวเก่งขออนุญาตกู้ก่อนนะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โดนอีกแล้ว ท้องขาวครับผมท้องขาว โอ้ท้องขาวตัวใหญ่แล้วครับ ส่วนมากท้องขาวท้องเพชรจะเป็นตัวปูนะท่านผู้ชมหรือว่าตัวผู้นะครับผม ไปครับผมไปหลังต่อไปไปคู่ต่อไปเลย คู่อีกคู่หนึ่งอยู่ไหนเอ่ย อีกคู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง ไปแล้วครับร้อนนะครับผมเก็บแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่เอาไว้แล้ว โอ้ โอ้ท่านผู้ชม โดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเอาละกับดัก กับดักแยกครับท่านผู้ชมกับดักแยก มาลุ้นกัน โอ้ โอ้แต่ก็เป็นเหยื่อข้าวโพดนะครับท่านผู้ชมที่ทำงานนะฮะนี่ นี่ครับผม ท้องขาวอีกแล้ว นั่นไง เหยื่อสบู่ไม่ทำงานนะครับนี่ เหยื่อสบู่กระด้างเกิกเดือกอย่างเก่า เออนี่ครับผม นี่ทดสอบให้เห็นเห็นกันเลยนะครับผม ตามคลิปช็อตนะฮะที่เก่งวางไว้ อ่าไปครับผม เดี๋ยวขอกู้หนูก่อน เออเป็นหนูท้องขาวครับท่านผู้ชมนี่ ไอ้ที่กินก็คือ ข้าวโพดนะครับ นี่ ไปครับผมท้องขาวไอ้หำใหญ่อีกแล้ว วางคู่กันโอ้โหตัวใหญ่เลยนะครับนี่ ถ้าระดับหนูท้องขาวแล้วก็คือตัวใหญ่แล้วฮะเนี่ย นี่ไปครับผม สองตัว วันตัวสองตัวตัวสองตัว ครับผม ดูคู่สุดท้ายเลย โอ้ คู่สุดท้ายในป่าพุ่น เงียบกริบครับท่านผู้ชม ไม่ดิ้นไม่ติงเลย ไหนเนี่ยขี้จันงามจันงามนะท่านผู้ชม เอ๊นะ ขี้สวยๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โหค่อยๆทำนี่จะดีดมือนี่ครับ เนี่ยขี้ก้นงามๆเลยท่านผู้ชม ดูฮะ ดูนะครับผม แต่ไม่ยอมติดนะครับ อันนี้ถ้าผู้ชม ท่านใดที่หูนะ นี่เป็นขี้หนูหรือว่าขี้พังพรครับผม หรือว่าขี้จอนคุยครับดูฮะ นี่ นะครับ ไม่แตะไม่ต้องเลยนะครับแต่หอยกัดสุดยอดเลยอะ อ้ยาโอ้โหดีดดีดทีละสองเลย ร้อนก่อนนะครับเก็บก่อนเก็บก่อน คำเมือง ภาษาคำเมืองเราละคำวันนี้เสนอคำว่าร้อนนั่นคือเก็บครับโอ้โหเหยื่อฮะมีประโยชน์อยู่นะเนี่ย โอเคครับผม ไปครับท่านผู้ชมสรุปผลงานกันครับผมเช้านี้โอ้หมานอยู่หมานอยู่ โอเคครับท่านผู้ชม สำหรับเช้านี้นะครับผม กับดักหกตัวกับเหยื่อทดลองของเรา สบู่สามก้อนสบู่สามสามสามอันนะฮะแล้วก็ ข้าวโพดอีกสามอันสรุปคือ ก็ยังหมานอยู่ครับผมเป็นหนูท้องขาวนะครับผม หนูท้องขาวสามตัวนะท่านผู้ชมนี่ครับผม โอเคครับท่านผู้ชม ความหมานยังบังเกิดอยู่นะครับคือบ่อแห้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเดี๋ยวคลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปทดลองเหยื่ออย่างนั้นรอติดตามชมนะครับท่านผู้ชม เราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมเป็น ช่วงนี้จะเป็นเหยื่อทดลองนะครับผม อาจจะเป็นหัวมันประชันกับ ข้าวโพดหรือว่าอย่างสักอย่างครับผมโอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ไอ้เก่งขออนุญาตรบกวนเวลาของท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมคลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปทดลองเหยื่ออย่างกันนั้นรอติดตามชมนะครับท่านผู้ชมและแหมอย่างหนึ่งที่ลืมมาได้นั่นก็คือไอ้เก่งขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่า subscribe หรือว่าผู้ติดตามนะครับผม แล้ว ไอ้เก่งยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวด้วยนะครับผมมันขาดอีกหนึ่งอย่างนะฮะที่จะเป็นยูทูบเบอร์ได้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันเรื่อยๆแบบแบบนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าไอ้เก่งจะพาท่านผู้ชมไปทดลองเหยื่ออย่างกันนั้นรอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมกลับบ้านครับ ทำงานอีกแล้วท่านผู้ชม